สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สื่อต่างประเทศรายงานอ้างแถลงการจากกลุ่ม NGO หรือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรด้านสิ่งแวดล้อม 3 แห่งได้แก่ เครือข่าย Basel Action Network ของสหรัฐอเมริกา องค์กร Friends of the Earth ประเทศแอฟริกาใต้ และมูลนิธิบูรณนิเวศหรือ Earth ประเทศไทย ได้ออกมาเรียกร้องทางการหลายประเทศ ให้มีการสกัดจับเรือขนส่งสินค้า2ลำที่ต้นทางมาจากอัลบาเนียที่ขนขยะพิษจำนวน 816 ตัน มุ่งหน้าสู่ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังประเทศไทยที่คาดว่าจะถึงในวันที่ 20 สิงหาคมนี้ ล่าสุดมีการรายงานว่าหน่วยงานราชการไทยที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้าส่งออกของประเทศกำลังเร่งติดตามเพื่อที่จะสกัดและหยุดเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่มีสารเคมีพิษดังกล่าวโดยมีการเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบและติดตามการซื้อขายสารพิษซึ่งก่อนหน้านี้ได้แจ้งไปยังประเทศมาเลเซียให้ระวังและตื่นตัวกับการขนส่งของเสียที่เป็นสารพิษที่ผิดกฎหมายก่อนที่จะแจ้งมายังประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้ระวังและตื่นตัวกับเรือขนส่งสินค้าดังกล่าวซึ่งคาดว่าจะมีของเสียปนเปื้อนสารพิษประเภทฝุ่นที่เกิดจากกระบวนการผลิตเหล็กด้วยเตา electronic arc furnace ตามอนุสัญญาขององค์การทางทะเลระหว่างประเทศระบบแจ้งเตือน AIS จะต้องเปิดอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเรือจะกำลังเดินทางหรือทอดสมอก็ตามทั้งนี้มีการรายงานว่าประเทศอัลบาเนียยังไม่เคยได้รับทราบหรือรับแจ้งเกี่ยวกับการส่งออกและประเทศไทยก็ไม่เคยได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการนำเข้าและประเทศเปลี่ยนผ่านเช่นแอฟริกาใต้ก็ยังไม่เคยได้รับการแจ้งเตือนก่อนการจัดส่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะไม่ยอมเป็นแหล่งทิ้งขยะอุตสาหกรรมที่เป็นพิษไม่ว่าจะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์และหากเรือดังกล่าวเข้ามายังในประเทศไทยได้ฝุ่นกรองที่เป็นพิษเหล่านี้จะถูกแพร่กระจายบนพื้นที่เกษตรกรรมหรือเป็นแหล่งทิ้งขยะในประเทศไทยอีกด้วย